สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุพัชญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
วินัยของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ยศีลทั้งหมดเนี่ยป้องกันอะไรรู้ไหม ป้องกันไม่ให้พระขาดสติ ป้องกันไม่ให้ เกิดอาการขาดสติ แล้วทำให้ภาพพจน์เสียหายทำให้เกิดโทษแก่ตัวเองแก่สังคม ต่อมาสติกับการพูด สติกับการพูดหรือสติในการพูดเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่นะ หลายท่าน พูดไปแล้ว เกิดโทษไม่พูดดีกว่า นิ่งไป สองภัย เบี้ย พูดไปสองภัยเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง แปลว่าพูดไปเนี่ยสองภัยเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองบางทีเนี่ย ยิ้มยิ้ม แทนที่จะพูดนะยิ้มยิ้ม นิ่งนิ่งยิ้มยิ้ม เกิดอะไรขึ้น เกิดความเห็นอกเห็นใจ เขาเข้าใจนะว่าคุณอยากพูดแต่คุณไม่พูด คุณเก่งมาก เพราะว่าคุณมีสติระวังคำพูดของคุณ เห็นได้ยังว่า สติกับ การระมัดระวังคำพูดเนี่ยมันทำให้คนมีเสน่ห์ คนบางคนปากจัด บางคน อยากพูดอะไรพูดเลย ยิ่งโลกทุกวันนี้สื่อมันช่วยไง สื่อช่วยอะไรช่วยกระจาย อยากจะขายอะไรอยากจะพูดอะไรอยากจะแพร่ภาพอะไรอยากจะโพลธนาว่ากล่าวเรื่องอะไรแสดงตัวตนออกมาเนี่ย มันบอกหมดเลย สามารถแสดงได้ใครไม่ชอบใครฟ้องร้องเอาเลย เรื่องก็ขึ้นโรงขึ้นศาลเต็มไปหมดรกโรงรกศาล ศาลพระภูมิก็รก ศาลพิพากษาก็รก รกคืออะไรคือทำไม่ทัน เพราะอะไรเพราะคน ทำอะไรตามสบายไม่มีสติ ทำอะไรบอกฉันจะพูดอย่างเนี้ยแน่จริงก็ไปฟ้องเอา เรามาคิดกันอย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่มีใครตั้งสติกันเลยโยนผลักภาระเหมือนกับโยนขยะอยากทิ้ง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  ใครก็ทิ้ง แล้วคนเก็บขยะเนี่ยมันมีไม่กี่คน คนในประเทศของเราเนี่ยถ้าใครอยากจะพูดอะไรก็พูด ศาลพิพากษาต้องเก็บมา กรองมาหามาคัด มาขัดมาเกลามาพิพากษาเนี่ย มันเหมือนกับต้องมาเก็บขยะคำพูดอ่ะ มันเป็นขยะนะคำพูดเนี่ยด่ากันว่ากันดูหมิ่นเนี่ย ข้อกฎหมายมันเข้าแน่นอน บางเรื่อง แต่พอมาถึงศาลแล้วมันรกมันเยอะมาก มันเป็นขยะคำพูดที่เกิดจากคนขาดสติ ต่อไปเนี่ย จะพูดอะไร จะใช้สื่ออะไรเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเทคโนโลยีมัน มีความคมความเร็ว มีความร้อนความแรงความร้าย เร็ว แรง ร้อน ร้าย เร็วแรงร้อนร้ายนั่นคือ ลักษณะของโทษที่มันจะก่อให้เกิด จากการใช้สื่อใช้เทคโนโลยี อย่างอาตมาภาพพูดในขณะนี้ พูดสดนะเนี่ย พูดผิดแล้วแก้ไขไม่ได้เลยเกิดโทษทันทีพูดดีมีคุณ ทั้งวันเลยพูดเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยพูดผิดคำเดียว พูดผิดคำเดียวโยม เกิดโทษเลย โยมก็เหมือนกัน อยู่ในครอบครัว เราก็ อย่าประมาท อย่าประมาทในคำพูดของเรามีสติก็คืออย่าประมาทนั่นแหละ อย่าประมาทไม่ประมาทก็คือมีสตินั่นแหละมันอันเดียวกัน ถ้าเราไม่ประมาทในคำพูดของเรา ไม่ประมาทในความคิดของเราเราก็เป็นสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความคิดเนี่ย ถ้าเราไม่ประมาทซะแล้ว อย่าคิดว่า คิดอะไรแล้วจะไม่พูดนะบางคนคิด อย่างเดียวเนี่ยมันแน่นหน้าอก มันจุกอก ขอพูดสักหน่อยหนึ่งเถอะ <laughs> พอพูดสักหน่อยหนึ่งเกิดอะไรขึ้นโอ้โห เกิดปัญหาขึ้นมาเลย นั่นคือการ ขาดสติ กรุนอยู่กับอารมณ์กรุนอยู่กับอารมณ์กรุนอยู่อย่างนั้นแหละ จนกระทั่งสติ เอาไม่อยู่มันเหมือนกับน้ำที่มันเดือดปุ๊บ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 เสร็จแล้วมันก็ปะทุฝาหม้อที่เดือดเนี่ย น้ำที่เดือด เปรียบเสมือนกับความคิด ในเชิงร้ายๆแรงๆอาฆาตพยาบาท โกรธจัดอะไรพวกนี้ ความคิดเนี่ยแรงนะคุณโยม มันเดือดเดือดข้างในเหมือนกับหม้อน้ำที่มันเดือดต้ม สติเหมือนกับอะไร เหมือนกับการที่เรา มีปล่องมีรูมีช่อง หรือ แง้มฝาออกมานิดนึงแง้มฝาออกมาหน่อยนึง ให้น้ำที่เดือดเนี่ยละให้ไอน้ำเนี่ยมันมีช่องระเหย ขึ้นมาได้ แล้วก็สามารถที่จะ เอาไปทำประโยชน์อะไรก็ได้ สติเอาน้ำไปชงกาแฟอย่างมีสติเทถือ ชง ดื่มก็ต้องมีสติ เห็นไหม ว่าถ้าหากว่า เราได้น้ำร้อนที่เดือดแล้ว เราใช้เป็นมันก็มีประโยชน์แต่ถ้าเราใช้น้ำที่เดือดแล้วไปเทราดต้นไม้ไปเทนั่นเทนี่อ้าวบางทีอาจจะราดแขนขาตัวเอง นั่นแปลว่าทำโทษตัวเองแล้ว ของร้อน บางทีก็มีประโยชน์บางทีก็มีโทษ แปลว่าความคิด ของเราเนี่ย มันจะต้อง ระมัดระวัง ถ้าคิดในเชิงสร้างสรรค์ เชิงสร้างสรรค์เอาจริงเอาจังมันอาจจะร้อนนะเอาจริงเอาจัง เด็ดขาดเอาจริงเอาจังเนี่ยมันก็สร้างสรรค์นะ อาตมาภาพไปดู ประเทศจีนของเขาเนี่ย ทำไมเขาพัฒนา ปิดประเทศมา100 ปีเพิ่งฉลองไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปิดประเทศมา100 ปี กลับมาอีกทีหนึ่งผงาดขึ้นมาเปิดประเทศ ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้อเมริกาอาจจะแซงแล้วก็ได้ อันนั้นเขาพัฒนามาเป็นหลายร้อยปี แต่จีนเนี่ยจากเดิม เป็นชุมชนเกษตรกรอดอยากปากแห้ง แต่บัดนี้ เทคโนโลยีเข้ามาตึกสูงเป็น ร้อยชั้น เฉียดฟ้า10 เมืองของประเทศจีนที่ยิ่งใหญ่มากๆท่านทั้งหลายไปดูก็แล้วกันว่า10 เมืองในประเทศจีนที่ยิ่งใหญ่มาก อันดับหนึ่งคือเมืองอะไรเมือง สางไห่เซี่ยงไฮ้ อันดับหนึ่งเลยนะ ยิ่งใหญ่กว่าปักกิ่งซะอีกนั่นก็เป็นเมืองรองๆลงไปคำว่ารองในที่นี้ก็คือยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่ากรุงเทพของเรา ยิ่งใหญ่กว่า กรุงเทพของเราเนี่ยถือว่า อาจจะเท่ากับเมืองเมืองหนึ่งของเขา แต่ว่าพัฒนาการยังไม่ถึง นั่นเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เขา ฝึกคน ให้มีสติ เจริญสติ พอฝึกคนให้มีสติเจริญสติแล้วเนี่ยคิดอะไรก็เป็นระบบแล้วทีเนี้ย ผู้นำมีสติ คิดถึงบ้านเมืองคิดถึงประชาชนคิดถึงประโยชน์สุขของประชาชน ถ้าเราไม่มีสติเราก็มาแล้วโลภโกรธหลงเห็นแก่ตัวเอาประโยชน์ส่วนตัว ไม่ได้เอาประโยชน์ส่วนรวมมา ในที่สุดก็ ตัดสินก็ผิด ถ้าเป็นผู้พิพากษาศาลก็เอียง ตาช่างเอียง ตัดสินผิดตัดสินถูก มองไม่เห็นประโยชน์ที่แท้จริง ตัดสินเพราะว่าลาภสักการะตัดสินเพราะอามิสสินจ้างตัดสินเพราะว่า บนบานศาลกล่าว ตัดสินเพราะว่าโอ้เยอะแยะมากมายเลยจนกระทั่งเขาบอกว่าศาลพระภูมิเนี่ย เที่ยงตรงกว่าเพราะว่าคนไปอธิษฐานได้ตามใจชอบ ถ้าถึงขนาดนั้นก็แสดงว่าเขาดูหมิ่นดูแคลน ดูหมิ่นดูแคลนพวกเรา ถ้าถึงจุดนั้นนะดูหมิ่นดูแคลนพวกเรา ศาลสถิตยุติธรรม เป็นศาลที่ ทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจว่าที่นี่แหละ คือที่ที่เที่ยงตรงที่สุดมีสติมากที่สุด ตาช่าง มั่นคงเที่ยงตรง ไม่ใช่มีตาช่างเดียว หรือว่าตาช่างหนักเอียงเอียงซ้ายทีเอียงขวาที เราทั้งหลาย ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายเป็นผู้ เอากฎหมายไว้ในมือ ถือกฎหมายใช้กฎหมาย ถ้าเราขาดสติก็เหมือนกับคนขับรถนี่แหละ ขับรถพาผู้โดยสารไปเนี่ย พวงมาลัยก็เหมือนกฎหมาย เหมือนคันเร่ง อยู่ในมือเรานะตอนเนี้ย ถ้าเราขับดี ผู้โดยสารอีกจำนวนมากมายมหาศาลก็ปลอดภัย
และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับรายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดยบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน
แปลว่าเราไม่ได้ระมัดระวังขาดสติในการขับรถ ข้อนี้ฉันใด การพิพากษา คดีความ ก็เช่นเดียวกัน อยู่ในมือเราทุกอย่างไม่มีใครใส่เสื้อคลุยพิพากษาได้ คนอื่นไม่ได้รถเนี่ยอาจจะมีคนขับได้นะ พ่อไม่ขับลูกขับลูกไม่ขับลุงขับ ไม่ต้องมียศก็ขับรถได้ แต่ว่าพิพากษาคดีความเนี่ย ไม่ได้นะ คนทั่วไปไม่ได้มีคน คือพวกเรานี่แหละ เหมือนพระเนี่ย ใครจะไปสวดมนต์บังสกุลพรมน้ำมนต์ ชักผ้า บังสกุล หน้าศพ ฆราวาสทำไม่ได้ก็พระนี่แหละทำ ถ้าเราขาดสติ เราก็ทำถูกทำผิด ทำพลาดได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีความสำคัญมาก ต่อมา อาตมาภาพอยากจะพูดถึงมากๆเลย ก็คือเรื่องของ ความรักสติในความรัก คนทุกวันนี้พร่ำบ่นพร่ำเพ้อ มองหา สิ่งต่างๆที่เป็นความรัก อยากจะให้ เขารักเรา อยากจะให้เราอยากจะมีคนที่เรารักได้ แต่ว่าบางทีนี่ก็สมหวังนะ สมหวังแต่งงานไปแล้วเลิกกันทะเลาะกัน หรือไม่เลิกกันไม่ทะเลาะกัน แต่ว่า อยู่ด้วยกันด้วยความ ทุกข์ระทมทุกข์ ไม่เลิกแต่ทะเลาะกัน บางคนมีลูกแล้วหย่าร้าง ลูกก็เป็นภาระไม่รู้จะไปอยู่กับใคร บางคน ทรัพย์สินสมบัติต้องแบ่งโอ้โหเรื่องใหญ่ต้องฟ้องร้องกัน อาตมาภาพเห็นข่าว ที่ลูก ฟ้องคุณยายอายุ80กว่า เห็นแล้วก็น่าสงสาร น่าสงสารว่า ทรัพย์สินสมบัติ ต่างๆที่ เป็นสมบัติของพ่อก็ดีของคุณแม่ก็ดีของคุณพ่อก็ดีเนี่ย บางทีมันไม่ลงตัว ทำไมถึงไม่ลงตัว มันก็มีเงื่อนไขเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเรามาฟ้องร้องกันเอาเรื่องของเราไปให้คนอื่นพิพากษาเพราะเราตกลงกันไม่ได้ เวลาพูดคุยกันมันขาดสติ ไกลเกลี่ยกันไม่ได้เนี่ย มันก็เกิดปัญหาอย่างนี้แหละต้องขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงขึ้นศาลแปลว่าอะไร แปลว่าหาคนมาตั้งสติ หาคนมาช่วยตั้งสติหน่อย เนื่องจากว่าเราไม่ไหวแล้ว ช่วยบอกผมหน่อย แล้วเอากฎหมาย มาตัดสิน คดีความ ในใจลึกๆเนี่ย มันมีผู้ได้ผู้เสียผู้แพ้ผู้ชนะ มันไม่ถึงใจหรอก แต่ว่ากฎหมายมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องว่าอย่างนี้ เขาเรียกว่าบังคับคดี ใช้บังคับคดีความ บางทีก็ยิงกันในโรงในศาล ผู้พิพากษาโดนก็มี ยิงกันเองก็มีคู่คดีความนั่นเพราะอะไร เพราะมันตกลงกันไม่ได้ขาดสติ อย่างเรื่องที่เราได้เห็นนั่นแหละ เป็นนายตำรวจ เรื่องที่ดินอยู่จันทบุรี ศาลจันทบุรีแท้ๆเลย ก็เรียกว่าเกิดเหตุในศาล เพราะขาดสติ เห็นหรือยังว่าสติ ในการดำเนินชีวิต ในเรื่องผลประโยชน์ ในเรื่องความรักโอ้โหเรื่องใหญ่มาก เรื่องมรดก มันก็เป็นเรื่องใหญ่มาก ต้องมีคน มาตั้งสติศาลจึงต้องยุติธรรม ต้องเย็นๆต้องพูดคุย ต้องละเอียดละออโอ้โหคำพูดคำจาที่จะมาร่างออกมาเป็นตัวหนังสือเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ ไม่ใช่น้อยที่จะต้องกลั่นกรองไม่ให้กระทบใครคนใดคนหนึ่ง มาตั้งสติในการเขียนการร่างคดีความ ร่างคำพิพากษา ฉะนั้นเราจะเห็นว่า ท่านจะต้องทำสมาธิเลยนะบางทีเนี่ยทำสมาธินั่งนิ่งๆสงบ แล้วก็ ค่อยขีดค่อยเขียน คนโบราณเขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่า ใจที่ไม่สงบเนี่ย จะพบแต่ ความเดือดร้อน เวลาที่ เราร้อนใจเนี่ยอย่าจับปากกาเขียนข้อความใดๆสมัยก่อนนี่เขียนจดหมายถึงกัน ถ้าใจร้อนอย่าเขียนเพราะเขียนออกไปแล้วมันจารึกเอาไว้ตลอดชีวิต คำพูดหลายคำที่เราพูดอย่างขาดสติแต่พูดออกไปแล้วมันปรากฏต่อสาธารณชนเป็นพันปี นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย เอาไม่อยู่เลยทีนี้ มันก็เลยเป็นบุคลิกลักษณะของคนคนนั้น ว่าเคยพูดอย่างนี้ไว้เคยทำอย่างนี้ไว้ ต่อมา เรื่องของความโกรธ เรื่องของความโกรธนี้ จำเป็นจะต้องใช้สติอย่างมากๆความรักทำให้เกิดความโกรธ ความรักทำให้เกิดความหลง ความรักทำให้เกิดความพยาบาท ความรักทำให้เกิดการแย่งชิง ความรักทำให้เกิด ความบาดหมางทุกอย่าง ถ้าเป็นความรักที่ขาดสติ เป็นความรักที่ขาดสติอาตมาบอกไว้เลยว่าขาดสติในเรื่องอะไร โทษภัยมันจะเกิดขึ้นทันทีเลย ไม่เชื่อลองดู ไม่เชื่อลองดู เรามาคุยกันเรื่องความโกรธเนี่ย อาตมาภาพอยากจะ ให้ท่านทั้งหลาย ลองมานั่งนึกดูนะบางคนเนี่ยนะพูดแล้วโกรธ พูดด้วยความโกรธ สังเกตดู พูดด้วยความโกรธกับ ฟังแล้วโกรธ โยมคิดดูนะพูดด้วยความโกรธกับฟังแล้วโกรธ มันเป็นยังไงล่ะ อ้าว อย่างพ่อแม่ของเราเนี่ย พูดด้วยความโกรธหรือว่าโกรธด้วยความรัก คนฟังก็ต้องดูว่า ท่านด่าเราเราควรจะโกรธไหมท่านว่าเราเราควรจะโกรธไหม จะโกรธในความรักความเมตตาความปรารถนาดีของท่านไหม นี่ลูกบางคนเนี่ย โกรธคุณพ่อคุณแม่ หายออกจากบ้านไปเลยนะ ไม่พูดไม่คุยกันเลยไม่ฟังกันเลย เพราะอะไรเพราะ โกรธกัน โกรธในความปรารถนาดีที่มันมีมากเกินไป เขาเรียกว่าสำลักความรัก สำลักคำสอน ไม่ใช่สำลักคำสิงนะสำลักคำสอนคำอบรม สำลักความปรารถนาดีเหมือนกับเราสำลักน้ำสำลักข้าวนี่แหละ เลอจิก มันไม่เอาแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า สอนจนกระทั่ง มันมีความรู้สึกว่าพอแล้ว ได้สติแล้วนะ คำคำนี้ไม่ต้องพูดอีกไม่ต้องย้ำอีกมันเหมือนกับว่า ขยี้แผลที่เคยเป็น พูดแล้วพูดอีก พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีก พูดไปทำไม อยากจะพูดอยากจะต่อว่าก็เลย ไม่ต่อว่าไม่กล้าต่อว่าเพราะตัวเองเป็นลูกตัวเองเป็นลูกศิษย์ตัวเองเป็นผู้น้อย พอผู้ใหญ่พูดอะไรขึ้นมาก็ฟัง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 เกิด กระเทือนใจ เกิดร้อนใจเกิด ระเบิดเวลาขึ้นมาตุ้มทีเดียว นั่นแหละท่านทั้งหลายความโกรธ อย่าให้ใครคุกรุ่น อย่า ให้ใครเอาคำพูดของเราไปครุ่นคิดจนกระทั่งมันเกิดความโกรธ ผูกโกรธไว้ข้างในลึกๆเป็นระเบิดเวลานะ มันจะมีนะ ถ้าระเบิดเวลาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ขาดสติเมื่อนั้น เหมือนกับน้ำร้อนเนี่ย ต้องมีทางให้มันออก ฉะนั้นเวลาที่เราจะลงโทษใคร ต้องหาทางแก้ไข ให้เขามีทางออก อย่าพิพากษาผิดกับถูกแต่เพียงอย่างเดียวโดยที่เราไม่สนใจว่า เขาจะเป็นอย่างไรก็ตาม จริงอยู่บางคนเนี่ยมันสมควรพิพากษาให้เป็นเช่นนั้น แต่ว่ามันยังไม่ตาย คนที่มันฆ่าเนี่ยมันตายไปแล้ว แต่ว่า ไอ้หมอเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่ ถ้าเราจะพิพากษา กับเหมือนกับว่ามันให้มันตายไปแล้ว ก็ทำได้ง่ายๆ เซ็นอนุมัติเขียนไปเลย พิพากษา แรงๆเลยจบเหมือนกันตาต่อตาฟันต่อฟันแลกกันไปเลยอย่างนี้ ก็ได้ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะ แก้ไขคนเหมือนพระพุทธเจ้าทรงแก้ไของคุริมาน ที่จริงองคุริมานนี่ก็คือฆาตกรดีๆนี่แหละฆ่าคนมาไม่รู้ กี่ร้อยศพแล้ว แต่พระพุทธเจ้า เอาตัว เข้าไปประกัน เลยนะเอาตัวพระพุทธเจ้าเข้าไปประกันสังคมก็ตามล่าอยู่นะตามล่าองคุริมาน สมควรจะต้อง ประหารด้วยซ้ำไปกับ คดีความที่ องคุริมานได้ก่อไว้ได้ฆ่าคนเอาไว้สมควรมาก แต่พระพุทธเจ้าเอาตัวเข้าไปประกันอาตมาภาพคิดว่า เสี่ยงเหมือนกันนะทางสังคมเนี่ยเสี่ยงมาก ที่เอาตัวเข้าไปประกันคนผิด
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยในตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารของ wat praram9 กาญจนาภิเษกได้ผ่านทาง Facebook ค่ะ เสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 และสามารถชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง YouTube wat praram9 ก็จะมีเรื่องราวดีๆ ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้น ขับรถโยกแยกซ้ายมั่งขวามั่งหลุมก็ไม่ระมัดระวัง จะขึ้นเนินจะลงเนินอ้าวเดี๋ยวมีรถตัด รถเล็กตัดหน้า คนบ้าผ่านข้ามถนนไม่ได้ดูอะไรเลยชนอย่างเดียว นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเราไม่ได้ระมัดระวังขาดสติในการขับรถ